นี่ใช่คน
เอ้ย
ในสายที่ฉันกำลังพูดถึงอยู่หรือเปล่า ว่าบ้านหลังเนี้ยใช่ของนายปะ
เออ
เอ่อ บ้านหลังไหนล่ะครับ
พอดีทางเราได้รับแจ้งว่ามีบ้านต้องสงสัย เหมือนแอบลักลอบ ขนยาหรือเปล่าเพราะว่ามีรถ
โอ้
ผมเปล่านะผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก ไม่จริงไม่จริง
จริง
ไม่ใช่งั้นเหรอแต่มีประชาชนก็เห็นรถวิ่งเข้าวิ่งออกอย่างกับว่าเล่น ก็เลยอยากจะถามว่าใช่ของนายไหมพอดีฉันเอากระเป๋ามา ตรวจสอบอะ
อืม
พอดีเจอเบอร์ที่ฉันพอจะติดต่อได้ว่าจะเป็นใครหรือว่าจะเป็น
อืม โอ้
เจ้าของบ้านหรือเปล่า
โอ้ ผมเปล่านะมันอาจจะเป็นแค่บ้านของเพื่อนหรือ อาจจะเป็นสาวที่ผมจีบอยู่ก็ได้ผม เออนะครับก็แค่เขียนเบอร์ใส่ให้เขาไปอย่างเงี้ยครับ
นายมั่นใจเหรอ
ใช่
ว่าถ้าเกิดบ้านนั้นไม่ใช่ของนายและเป็นของคนอื่น แล้วทำไมนายถึงมีการแพ็คห่อของด้วยวัตถุต้องสงสัยชนิดเช่นทำลายล้างสูงกับบุคคลที่คุณจะทำร้าย และหนึ่งในนั้นก็คือระเบิด ผมส่งหน่วยเก็บกู้ไป ให้ตรวจสอบ ผลสรุปคือ มันเอาไว้ ห่อใส่กล่องโดยเฉพาะ อยู่ใต้ถุนบ้าน คุณยังจะอ้างว่าเป็นของ คนอื่นอีกไหม
เห็นเด้อ
โอเคผม เลิกเล่นเกมกับคุณตำรวจก็ได้แต่ ผมไม่คิดว่ามันจะมีระเบิดอยู่ใต้ถุนบ้านผมวะนะ โอ้ไอ้พวกนั้นนี่มันเอาเรื่องซะจริงเลย <laughs> อ่า อย่างนี้ไหมคุณตำรวจ เดี๋ยวคุณก็ได้เบอร์ผมมาแล้วอะนะผมว่าเราไป หาที่คุยกันเงียบๆดีกว่าไหม
แน่ใจเหรอว่าจะหาที่คุยกันเงียบๆอะ
คุณเลือกเอาเองแล้วกันระหว่างว่าคุณจะได้ข้อมูลจากผมหรือคุณไม่ได้อะไรเลยและบ้านหลังนั้นมันไม่ใช่ชื่อผมด้วยซ้ำ
อืม โอเค และคิดเหรอว่าฉันจะปลอดภัยถ้าเกิดฉันไปเจอนาย ว่านายจะคงไม่ได้
คุณตำ
มีลูกไม้อะไรอีกอะ
คุณตำรวจ บนโลกนี้มันมีแต่ความเสี่ยง มันไม่มีอะไรปลอดภัย100%หรอกนะ แค่เดินข้ามถนนนี่คุณก็อาจโดนรถชนตายได้ หรือคุณยืนอยู่ตรงนั้นน่ะไม่แน่จะมีระเบิดอีกลูกหนึ่ง ก็เป็นไปได้
อืม ฉันนี่แล้วเหนื่อยชิบหายเลยกับคนลื่นรั่ว แบบนี้ชิบหายเลยว่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะนัดเจอ และฉันจะไปกันแค่สองคน และนายอย่าเล่นอะไรพิเรนอีก
Sir yes sir ครับผม
เอาเลย
เฮ้ยผมมีประมาณ70
มีอะไรบ้างเนี่ย
นัดแล้วก็ใส่กระสุน
เรื่องบ้าน
เรีย